ราชาวานรกำเนิดจากหินบนภูเขาแห่งผลไม้และดอกไม้ เมื่อมีพลองกายสิทธิ์ในมือก็ไร้ซึ่งคู่ต่อสู้ และด้วยพลองที่ทรงอานุภาพ ราชาวานรได้ท้าทายกฎเกณฑ์แห่งแผ่นดิน และกองทัพหยกก็ไม่สามารถปราบราชาวานรได้ ทหารทุกนายที่ถูกส่งไปล้วนถูกเล่นงาน ชื่อเสียงของราชาวานรโด่งดังไปจนถึงภูเขาเบญจคีรี ที่ซึ่งเป็นอาณาจักรต้องห้าม ดินแดนแห่งมวลเทพเจ้าทุกๆห้าร้อยปีจักรพรรดิหยกจะจัดงานเลี้ยงผลท้อทอง บรรดาเสนาบดีแห่งสวรรค์ต่างมาร่วมงานเลี้ยงเพื่อดื่มยาอายุวัฒนะและก้าวสู่ความเป็นอมตะ ว่ากันว่าเพียงแค่จิบเดียวของโอสถสวรรค์ชีวิตจะเป็นนิรันดร์ ราชาวานรบุกเข้างานเลี้ยงโดยมิได้รับเชิญ องค์จักรพรรดิทรงเอ็นดูราชาวานร แต่ทว่าขุนศึกหยกนั้นขุ่นเคืองใจเป็นอย่างยิ่งและในฐานะแม่ทัพใหญ่ขุนศึกหยกได้ออกคำสั่งให้ราชาวานรก้มหัวให้กับตน และแน่นอนว่าถูกปฏิเสธ องค์จักรพรรดิมีประสงค์ให้แต่งตั้งยศให้กับราชาวานรและปล่อยให้กลับไป จากนั้นองค์จักรพรรดิก็จากไปเพื่อจำศีลภาวนาเป็นเวลานานกว่าห้าร้อยปี ขุนศึกหยกจึงได้รับหน้าที่ดูแลทุกสรรพสิ่งด้วยประกาศสิทธิ์จากสวรรค์แต่แทนที่จะทำตามคำบัญชาขององค์จักรพรรดิ ขุนศึกหยกกลับท้าสู้กับราชาวานรบนยอดเขาเบญจคีรี ภายในวังผู้เป็นอมตะทั้งสองได้ปะทะกัน ขุนศึกหยกโจมตีอย่างเต็มกำลัง แต่ก็ไม่สามารถเอาชนะราชาวานรได้ จึงออกอุบายหลอกล่อให้ราชาวานรสู้ด้วยมือเปล่าโดยปราศจากอาวุธและเวทมนต์ ราชาวานรจึงวางพลองกายสิทธิ์ลง แต่เมื่อรู้ตัวว่าหลงกล ราชาวานรจึงขว้างพลองออกไปให้ไกลแสนไกล เพื่อไม่ให้พลองตกไปอยู่ในมือของขุนศึกหยก จนตัวเองต้องกลายเป็นหินด้วยคำสาปของเวทมนต์ และด้วยความเป็นอมตะราชาวานรจึงไม่สามารถถูกสังหารได้ ขุนศึกหยกจึงทำได้เพียงแค่จองจำราชาวานรเอาไว้ในหิน และมีเพียงผู้แสวงหาตามคำทำนายเท่านั้น ที่จะนำอาวุธคู่กายกลับมาคืนสู่มือของราชาวานร และปลดปล่อยให้เป็นอิสระอีกครั้ง ในสปอยหนังหนึ่งฟัดหนึ่งใหญ่ต่อใหญ่ปี สองพันแปดหนังแฟนตาซีแอคชั่นผจญภัยที่ว่ากันถึงเรื่องราวของเด็กหนุ่มในคำทำนาย ที่มีชะตาชีวิตให้ต้องนำพลองกายสิทธิ์กลับไปคืนสู่มือของราชาวานร เอาละฮะ ถ้าทุกคนพร้อมกันแล้ว เราจะจับพลองแล้วมุ่งหน้าสู่ภูเขาเบญจคีรีพร้อมกัน การเวลาผ่านไปเราจึงมาอยู่กันที่บอสตันกับเด็กหนุ่มที่มีชื่อว่าเจสัน เจสันชื่นชอบในวิชากังฟูวันหยุดเนี่ยก็มักจะหาเช่าหนังกังฟูไปดูครับ และที่โรงรับจำนำลู่หยันก็จะมีหนังกังฟูเก่าๆเนี่ยให้เลือกเพียบเลย คุณลุงฮอปเป็นเจ้าของร้านครับ แล้วก็มักจะมีหนังเก่าๆสนุกๆมาแนะนำให้กับเจสันเสมอ แล้ววันหนึ่งเจสันเนี่ยก็ได้เข้าไปที่ห้องหนึ่งในร้าน ซึ่งก็มีพลองเก็บอยู่ คุณลุงบอกว่าพลองนี้เนี่ยอยู่มาตั้งแต่สมัยคุณปู่ของลุงมาเปิดร้านที่นี่ ซึ่งก็น่าจะสักร้อยปีก่อนน่าจะได้ คุณลุงเล่าต่ออีกครับว่าปู่ของลุงกำลังรอให้คนคนหนึ่งมารับเอาพลองนี้ไปคืนให้กับเจ้าของโดยชอบธรรม แต่คนคนนั้นเนี่ยก็ไม่โผล่มาสักที คุณพ่อของลุงก็มารับช่วงต่อร้าน ซึ่งคุณพ่อเนี่ยก็รอเช่นกัน แล้วเวลาก็ได้ผ่านมาจนถึงรุ่นของคุณลุงฮอปเนี่ยแหละครับ ซึ่งก็รอเหมือนกัน แต่ก็ยังไม่มีใครมาเอาไปสักทีนะครับเจสันบอกกับคุณลุงว่าเคยฝันเห็นพลองนี้เหมือนกัน ซึ่งคุณลุงเนี่ยก็ไม่ได้พูดอะไรต่อ และความชิบหายเนี่ยก็เริ่มขึ้นเมื่อกลุ่มนักเลงเห็นว่าเจสันสนิทกับคุณลุงฮอป ซึ่งก็รับแลกเช็คด้วย พวกมันเนี่ยข่มขู่เจสันครับให้พามาที่ร้านเพื่อให้คุณลุงเนี่ยเปิดประตูให้ จากนั้นก็เข้ามาขโมยเงิน แต่คุณลุงฮอปเนี่ยไม่ยอมบอกที่ซ่อนเงินครับ พวกมันจึงค้นข้าวของเละเทะไปหมด ซึ่งคุณลุงเนี่ยพยายามจะขัดขวาง จนหัวโจกของกลุ่มเผลอลั่นปืนใส่ครับ พอล้มลงคุณลุงเนี่ยก็บอกเจสันว่าให้นำพลองเนี่ยไปคืนให้กับเจ้าของโดยชอบธรรม เจสันยังสับสนอยู่ก็รีบนำพลองเนี่ยหนีไป ขณะที่พวกโจรนะครับก็พยายามตามมาเพื่อที่จะข่มขู่ไม่ให้เจสันเอาเรื่องนี้ไปบอกใคร และที่ดาดฟ้าของตึกเนี่ยพลองได้ดึงเจสันให้ร่วงลงมาสู่พื้น แต่เป็นพื้นที่ไหนสักแห่ง ซึ่งเจสันเนี่ยตื่นขึ้นมาก็พบว่าโผล่มาที่ไหนก็ไม่รู้ครับ ผู้คนต่างก็พูดภาษาอะไรก็ไม่รู้ แล้วกองทหารทัพไหนก็ไม่รู้ แล้วก็บุกมาเพื่อจับชาวบ้าน ซึ่งก็จับไปทำไมก็ไม่รู้ด้วยเหมือนกันนะครับ เจสันที่ซึ่งไม่รู้อะไรเลยเนี่ยก็เลยตัดสินใจว่าจะหนีก่อนคุยทีหลัง แต่หนีไม่พ้นครับ ซึ่งบังเอิญมาเจอกับชายพเนจรผู้ที่ใช้วิชาหมัดเมา ซึ่งเป็นตำรับกังฟูจากแดนใต้ ชายพเนจรได้สู้กับเหล่าทหาร และกำจัดได้หมดด้วยนะครับ จากนั้นทั้งสองเนี่ยก็สนทนากัน ซึ่งตอนแรกเนี่ยเจสันฟังไม่รู้เรื่องครับ แต่พอฟังไปฟังมาก็ฟังรู้เรื่องเฉยเลยทีนี้พอคุยกันรู้เรื่องแล้วเนี่ยนะครับ ก็ตามชายพเนจรไปเพื่อที่จะสอบถามว่าอะไรเป็นอะไรที่นี่ที่ไหนแล้วผมเนี่ยเป็นใครมาจากไหน ชายพเนจรก็เล่าเลยครับว่าเขาเนี่ยชื่อว่าลู่หยัน ชื่อคุ้นๆเหมือนชื่อร้านของลุงฮอปนะครับ ทีนี้ก็เล่ากันไปจนถึงเรื่องที่ว่าถ้าเจสันจะกลับบ้านเนี่ยก็จำเป็นจะต้องนำพลองไปคืนให้ถึงมือของราชาวานอน ซึ่งก็อยู่ในภูเขาเบญจคีรีนู่นเลยเลยครับ พอดื่มกันไปคุยกันไปนะครับ ทหารก็ตามมาเจอ ลู่หยันเลยพาเจสันหนีเกือบไม่รอดครับ แต่ได้สาวนักดนตรีที่ประกาศตัวว่าเป็นวิหกทองคำจากแดนใต้เข้ามาช่วยเหลือไว้ จากนั้นเนี่ยทั้งสามก็หนีไปด้วยกันครับนางมีเป้าหมายที่จะต้องไปภูเขาเบญจคีรีอยู่แล้วครับ เพราะว่าพ่อของนางเนี่ยเป็นอริกับขุนศึกหยก และเพื่อที่จะทำลายพ่อของนางนะครับ ขุนศึกหยกได้ส่งกองทัพออกไปเพื่อกำจัดพ่อนาง เสียงกรีดร้องของผู้คนดังก้องไปทั่วสนามรบ และพอมันจบลงก็เหลือแค่เพียงเถ้าถ่าน แม่ของนางเนี่ยพานางไปซ่อนในบ่อน้ำก่อนจะถูกปลิดชีพด้วยเกาทันของขุนศึกหยก นางมาพร้อมกับปิ่นหยกครับที่สามารถสังหารได้แม้กระทั่งผู้ที่เป็นอมตะ เจสันขอร้องให้ลู่หยันเนี่ยสอนวิชาการต่อสู้ให้ ซึ่งก็ยอมสอนให้นะครับ แต่ทักษะของเจสันนั้นต่ำเตี้ยเรี่ยดิน ต่ำตมชนิดที่ว่าต้องเริ่มสอนกันจากติดลบกันเลยทีเดียวทั้งสามเดินทางไปพร้อมกับฝึกไปเรื่อยๆ เรื่องถึงหูขุนศึกหยกแล้วครับทีนี้ ทหารรายงานว่ามีคนพบเห็นพลองกายสิทธิ์ที่หายไปเมื่อหลายร้อยปีก่อน ขุนศึกหยกไม่รอช้าครับ ส่งแม่มดผู้ที่เป็นทายาทฝูงสุนัขป่าออกตามล่าในทันที แต่ระหว่างทางพลองโดนชิงไปซะก่อนครับแล้วคนที่ชิงไปเนี่ยก็ไม่ได้ไปไหนไกลด้วยครับ ลู่หยันเลยห้ามไม่ให้ทั้งสองเนี่ยตามเข้าไป ก่อนจะเข้าไปเผชิญหน้ากับชายปริศนาด้วยตัวเอง ลู่หยันบอกกับท่านนักบวชผู้นี้ว่าให้คืนพลองมาซะ แต่ก็นิ่งเงียบไม่ไหวติง จึงจำเป็นจะต้องมีการลงไม้ลงมือกันครับ ทั้งสองพยายามที่จะแย่งพลองกันอยู่นานสองนานไม่รู้ผล สุดท้ายพลองกลับไปหาเจสันซะอย่างนั้น ภารกิจของท่านนักบวชเนี่ยคือการตามหาผู้แสวงหา ซึ่งก็คือเจสันเนี่ยแหละครับ ก็เลยหยุดปะทะกัน แต่ที่น่าสงสัยก็คือเจสันไม่ใช่คนจีน แต่ตอนนี้คนที่ไหนเนี่ยก็คนเหมือนกันละ เอาว่ายังไงภารกิจก็ต้องดำเนินต่อ ทีนี้เนี่ยนะครับก็รวมกันเป็นสี่นักเดินทาง ปัญหาคือทั้งลู่หยันและท่านนักบวชเนี่ยต่างก็ต้องสอนกังฟูให้กับเจสัน แต่ว่าครับเสือสองตัวเนี่ยไม่สามารถที่จะอยู่ร่วมถ้ำเดียวกันได้ แต่ถ้าเข้าถ้ำกันคนละเวลาก็น่าจะไม่มีปัญหา ทีนี้เลยกลายเป็นการรุมสอนอย่างกระหน่ำซ้ำเติม ฝึกหนักมากชนิดที่ว่าเก่งแบบก้าวกระโดด ขณะที่วิหกเองก็ฝึกหนักเช่นกันเพื่อที่จะล้างแค้นให้กับครอบครัวของนาง ระหว่างเดินทางก็พบกับความโหดเหี้ยมที่ขุนศึกหยางเนี่ยทิ้งเอาไว้ ทั้งสี่ยังคงเดินทางกันต่อไปท่ามกลางทะเลทรายที่ร้อนระอุขณะที่แม่มดก็ไล่ตามมาอย่างเร่งรีบ ซึ่งระหว่างทางเจสันเนี่ยกลับเริ่มไม่มั่นใจว่าเขาเนี่ยจะทำได้หรือเปล่า แล้วก็มีความวิตกกังวล ความกลัว ความลังเล ถาโถมเข้ามาใส่ ท่านนักบวชก็เลยตอบแค่เพียงว่าอย่าลืมหายใจก็พอ หลังจากผ่านทะเลทรายมาได้เนี่ยนะครับ ก็พบกับภูเขาที่อยู่ตรงหน้า และการฝึกก็ยิ่งหนักหน่วงขึ้นในทุกวันและทุกการเดินทาง เวลาผ่านไปเจสันกลายเป็นยอดกังฟู เขามาไกลมาก แต่ก็ยังไม่ไกลพอที่จะหนีพ้นมือของแม่มด มือสังหารที่ถูกส่งมาตามล่าพลอง ด้วยความที่ว่านางต้องการยาอายุวัฒนะและถ้านำพลองกลับไปมอบให้กับขุนศึกหยกนางก็จะได้กลายเป็นอมตะ และในสายตานางนั้นทั้งสี่ก็แค่คนซื่อบื้อที่ติดตามคนซื่อบื้อเพื่อหวังจะช่วยจอมซื่อบื้ออีกคน ซึ่งแน่นอนว่าทั้งสี่ก็ขัดขืนครับ แต่ก็พยายามหนี แต่ลู่หยันถูกเกาทันของนางจนได้รับบาดเจ็บสาหัส และจำเป็นจะต้องพักฟื้นรักษาตัวกันที่วัดแห่งหนึ่ง ซึ่งแผลเนี่ยลึกเกินไปครับ หลวงจีนกลัวว่าจะยื้อเวลาชีวิตได้ไม่นาน ลู่หยันเมื่อรู้สภาพของตนดีเนี่ยจึงเล่าความหลังให้กับเจสันฟังว่าในสมัยที่อายุยังน้อยเนี่ยได้ร่ำเรียนวิชาการสงคราม เก่งกาจด้านการยิงเกาทันและกังฟู และด้วยเหตุนี้จึงได้รับคัดเลือกให้ไปสอบ ซึ่งถ้าสอบผ่านจะมีโอกาสเป็นอันดับต้นๆของผู้ที่จะได้รับเลือกให้เป็นอมตะ แต่ว่าลู่หยันเนี่ยเขาสอบตกครับ และก็แน่นอนเลยครับว่าไม่ได้เป็นอมตะ เพราะฉะนั้นที่ผ่านมาผู้คนเข้าใจว่าลู่หยันเนี่ยเป็นอมตะก็ไม่ใช่เรื่องจริงแต่อย่างใดนะครับ และตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าจะอยู่ได้อีกไม่นานแล้ว ซึ่งยาอายุวัฒนะนั้นมีเพียงแค่ของจักรพรรดิเท่านั้น หลวงพ่อเล่าว่ายานั้นได้ถูกเก็บเอาไว้ในพระราชวังหยก การจะไปที่นั่นจำเป็นจะต้องใช้เส้นทางทิศเหนือ เพื่อข้ามพรมแดนระหว่างสวรรค์กับพิภพ แต่นั่นหมายความว่าจะต้องเผชิญหน้ากับกองทัพหยก หลวงพ่อเสียใจที่ไม่สามารถช่วยเหลืออะไรได้เลย แต่หนทางยังมีอยู่ครับ ท่านนักบวชเนี่ยบอกว่าอีกสองคืนจะเป็นคืนเดือนมืด ถ้าผ่านไปทางใต้ของภูเขาลูกที่สี่เนี่ยจะสามารถใช้ความมืดกำบังกายเอาไว้ได้ ซึ่งก็มีโอกาสที่จะเข้าไปได้โดยที่ไม่ต้องปะทะกับกองทัพหยกนะครับ แต่เจสันเห็นว่าลู่หยันอาการล่อแร่เต็มทีแล้วจำเป็นจะต้องเดินทางกันในทันที แต่ท่านนักบวชเนี่ยไม่เห็นด้วยครับ เพราะว่าถ้าไปตอนนี้เนี่ยเท่ากับตายกันหมด และแน่นอนว่าเจสันรอไม่ได้แล้ว ทางเดียวคือการเข้าไปแบบตรงๆนี่แหละ เพื่อที่จะขอแลกพลองกายสิทธิ์กับยาอายุวัฒนะ ซึ่งแม่มดเนี่ยนะครับก็ได้พาเจสันเข้าพบกับขุนศึกหยก เจสันก็เลยทำการยื่นข้อเสนอแลกของสองสิ่งในทันทีแต่คำขอเนี่ยก็ยังมีอุปสรรคอยู่ดีครับ เพราะว่าขุนศึกหยกรับปากจะมอบยาให้กับแม่มดไปแล้ว ซึ่งขุนศึกหยกนั้นก็ได้ออกอุบายให้ทั้งสองเนี่ยสู้กันเพื่อชิงยา ตายเป็นตายใครชนะก็เอายาไป และการประลองก็ได้เริ่มต้นขึ้น เจสันเปิดฉากโจมตีก่อนแต่ก็ยังตกเป็นรองแม่มดอยู่ดี ซึ่งการปะทะกันเนี่ยก็ใช้เวลาไม่นานนัก เจสันที่ไม่สามารถรับมือได้ก็ถูกชิงพลองกายสิทธิ์ไป ส่วนตัวเขาเองก็ได้รับบาดเจ็บพอสมควร และก่อนถูกสังหารท่านนักบวชกับวิหกเนี่ยก็ตามเข้ามาช่วยได้ทันเวลาพอดี ขุนศึกหยกพยายามที่จะนำพลองไปทำลายครับ ขณะที่แม่มดก็มุ่งหน้าไปหายา โดยมีวิหกที่พยายามขัดขวางนางตอนนี้เกิดการต่อสู้กันอย่างชุลมุน และเมื่อขุนศึกหยกทิ้งพลองลงไปในเพลิงโลกัน ท่านนักบวชก็รีบคว้ามันเอาไว้ แล้วทั้งสองก็สู้กันเพื่อชิงพลอง และขณะที่เจสันกำลังลำบาก เหล่าศิษย์จากวัดเนี่ยก็บุกเข้ามาเสริมกำลัง สุดท้ายนะครับ หาโอกาสชิงยามาได้สำเร็จ และส่งไปถึงลู่หยันที่ถูกหามมา พอได้ดื่มยาเข้าไปเนี่ยร่างกายก็กลับมาแข็งแรงทันใจเลย ซึ่งท่านนักบวชนะครับก็พยายามจะรับมือกับขุนศึกหยกจนได้รับบาดเจ็บ และหาโอกาสส่งพลองให้กับเจสันเพื่อที่จะให้ปลดปล่อยราชาวานร สุดท้ายแล้วนะครับก็ต้องเอาตัวเองเนี่ยเข้าไปรับง้าวแทน แต่มันก็ทำให้ภารกิจเนี่ยลุล่วง ราชาวานรกลับมาอีกครั้ง ท่านนักบวชผู้เป็นร่างแยกของราชาวานรได้กลับมาพบกับร่างจริงอีกครั้ง และเขาเนี่ยสามารถทำภารกิจได้สำเร็จ ก่อนจะจากไป กลายเป็นเส้นขนเหมือนดังเดิม ราชาวานอนกลับมาแล้วครับ และครั้งนี้จะไม่มีการประมาทเหมือนครั้งที่ผ่านมา ขณะที่ลู่หยันก็สามารถกำจัดแม่มดไปได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็เหลือเพียงแค่ขุนศึกหยกคนเดียวเท่านั้น ซึ่งราชาวานอนก็สู้อย่างได้เปรียบ โดยที่มีวิหกรอแก้แค้นแทนครอบครัวอยู่อีกคนหนึ่ง นางใช้ปิ่นหยกโจมตีใส่หวังที่จะปลิดชีพขุนศึก แต่ด้วยพลังที่แตกต่างกันครับทำให้ขุนศึกเนี่ยสะท้อนหยกนั้นกลับมาหา และผลักนางจนกระเด็นไปกระแทกเสาอย่างจัง ซึ่งนางเนี่ยก็ฝากปิ่นเอาไว้กับเจสัน ตอนนั้นขุนศึกหยกกำลังถูกราชาวานอนต้อนอยู่ และร่างเนี่ยก็กระเด็นมาถูกเจสันเสียบปิ่นพอดีครับ และปิ่นที่สามารถสังหารได้แม้กระทั่งผู้เป็นอมตะเนี่ยก็ได้สำแดงฤทธิ์ ขุนศึกหยกลาโลกแบบไม่สมัครใจ ก่อนจะจากไปวิหกได้ขอบคุณเจสัน จากนั้นนางก็แน่นิ่งไป และองค์จักรพรรดิก็ได้เสด็จกลับมาครับ หลังจากที่ได้ร่ำลากันเสร็จสรรพเจสันก็ได้เดินทางผ่านประตูเพื่อกลับไปยังบ้าน ซึ่งนั่นก็คือเวลาที่ร่วงลงมาจากดาดฟ้าตึก กลุ่มนักเลงนะครับตามมาเพื่อรุมกระทืบ แต่กลายเป็นโดนกระทืบซะเอง เพราะครั้งนี้เนี่ยเจสันกลับมาพร้อมกับวิชากังฟู คุณลุงฮอปรอดแต่ต้องไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลครับ คุณลุงบอกก็รอดแน่นอนอยู่แล้ว เพราะลุงเนี่ยเป็นอมตะที่สำคัญคือคืนพลองให้ผู้ที่เป็นเจ้าของหรือยัง ซึ่งเจสันเนี่ยก็ตอบว่าคืนแล้ว ก่อนที่เจ้าหน้าที่นะครับจะนำตัวไปส่งที่โรงพยาบาล แต่เจอสาวหน้าคุ้นๆครับ เธอบอกว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยเธอเห็นเพราะว่าร้านเนี่ยอยู่ตรงข้ามกันเนี่ยนะครับ ซึ่งร้านของเธอนะฮะก็เป็นร้านขายของที่ระลึกที่ชื่อว่าวิหกทองคำชื่อเดียวกันเป๊ะ ซึ่งหนังเนี่ยนะครับก็จบลงเพียงเท่านี้ เอาว่าใครคิดเห็นยังไงก็คุยกันได้นะครับ เจอกันคลิปหน้า see you ครับ